พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะฟังเสียงหรือยังคะ อันนี้ สเต็กทีน่านะ อันหนึ่งสอง ว้าว Rump I'm gonna seal the other one. There you go. สวัสดีค่ะ วันนี้ ทีน่าพามากินข้าวนอกบ้าน <laughs> ทีน่าพามากินข้าวนอกบ้าน เมนูวันนี้คืออะไร เมนูวันนี้คือ rump steak นะคะ หมักไว้แล้ว หมักก็ธรรมดานี่แหละค่ะ หมักไม่ได้มีอะไรมากก็คือ อ่า peppercorn sea salt อะไรอย่างนี้แหละค่ะ ก็ธรรมดาเนาะ ทีนี้ ทีน่าเอาถ่านไปใส่ตรงที่ที่จะ grill สเต็กแล้วนะคะ ทีน่าก็มาเตรียมสลัดก่อน สลัดมีอะไร ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ ก็มี หอมหัวใหญ่ มี radish นะคะ แล้วก็มี cucumber แล้วก็มี little gem อ่า lettuce นะคะ ไม่ได้มีอะไรแฟนซีมากมาย เพราะทีน่าไม่ค่อยจะ จะได้ช็อปสักเท่าไหร่ก็กินเท่าที่มีเนาะ นี่นะคะ ก็จะทำ สลัดก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่ากว่ากระทะเขาจะร้อน กระทะต้องให้ร้อนนะคะ แล้วก็เด็ด เด็ดสลัดใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องเรื่องมาก ไม่ต้องมีพิธีรีตอง เพราะทีน่าไม่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบ ระบบระเบียบเกินไป เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนแบบนั้นเนาะ แบบนี้แหละค่ะ บ้านๆบ้านนอกบ้านนอก กะว่าจะตำส้มตำ โอ้วันนี้ไม่เอา กิน rump steak ดีกว่าชิ้นเบ้อเร่อเลย คงกินไม่หมด คงกินไม่หมด ได้กลิ่นกระทะแล้ว ได้กลิ่นกระทะแล้วค่ะ แล้วก็เราก็มาหั่น มาหั่น radish นะคะ หั่น radish กันค่ะ แล้วแต่ค่ะ หั่นแบบไหนก็ได้ แล้วทีน่าก็จะผิงไฟอยู่ตรงนี้ กินเสร็จก็จะนั่งผิงไฟอยู่ตรงนี้ค่ะ อืม วันนี้อากาศดี อากาศดีดีวันนี้ เออ ได้ยินเสียงนกไหม ยังแดดอยู่เลยนะ กี่โมงแล้วก็ไม่รู้อะยังแดดอยู่เลยค่ะ ยังแดดอยู่ อ่า ผักแล้วก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราก็เอา หอมหัวใหญ่ ปอกก่อน เอาเขียงออกมาด้วย มีเครื่องดื่มมาด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวจะว่าไม่บอก ได้กลิ่นกระทะแล้ว นี่เป็นครั้งแรกนั่นน่ะที่ทีน่าทำแต่คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอ่ะ เห็นเถียงนาไหมน่ะ เห็นเถียงนาหรือเปล่า เถียงนานั่นน่ะ <laughs> เถียงนาน้อยคอยรัก คอยรัก วันนี้ก็จะมีน้ำสลัด น้ำสลัดที่อยู่ในขวด แล้วก็มี balsamic vinegar extra virgin olive oil ก็อยู่ในนั้นแล้ว อยู่ในน้ำสลัดแล้วนะคะ ไม่ได้มีมะเขือเทศนะ มะเขือเทศไม่มี เดี๋ยวลองเอานี้โยนใส่ก่อนว่ามัน ยังไม่ร้อน โอ้ได้ยินเสียงแล้ว Cucumber ค่ะ cucumber จริงๆแล้ว cucumber สับใส่ดีกว่า สับใส่แบบนี้ดีกว่าค่ะ เหมือนมีค่าเท่ากัน เพราะมันอยู่ในสลัดเนาะ อืม สลัดเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาดู ว่ากระทะเราได้ที่หรือยัง ได้ที่หรือยัง เดี๋ยวเราเอาลองเอานี่ใส่ลงไป ได้ยินเสียงแล้วค่ะ ได้ยินเสียงแล้ว เนี่ยข้างล่างเนี่ย มันจะต้องแบบร้อน อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะระหว่างรอกระทะร้อนๆ เดี๋ยวทีน่าตัด ตัดอันนี้ก่อน ตัดดอกกุหลาบ มาใส่แจกัน เอาก็จะโรแมนติกหน่อยนะ ก็จะโรแมนติกหน่อย ดอกไหนดี ดอกข้างล่างแล้วกัน ดอกข้างล่างแล้วกันหัวมุดอยู่เนี่ย ตามประสาบ้านๆ คนบ้านนอก อ่ะ นี่นะคะ ดอกกุหลาบของเรา ก็จะใส่ให้เขาแบบโรแมนติกนิดนึง แล้วเดี๋ยวเอาฟล็อกสกลับมาใส่ ไม่ต้องใส่เยอะหรอก ใส่พอเป็นแบบ พิธี อ่ะ ใส่เข้าไป สองคู่ สองดอก สองดอก <laughs> โอ้ กระทะยังไม่ร้อน กระทะยังไม่ร้อน อย่าบอกนะว่าไม่ร้อน อ่า มาดู มาดูทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ทีน่าจะไม่ย่างนะ ทีน่าจะใช้ไอ้นี่ อืม ไหนๆลองดูสิ ลองเอาน้ำมันในนี้ลงไปใส่ดูสิ โอ้ น้ำมันเดือดเป็นอันว่าใช้ได้ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหม อืม ฟังนะ มันชิ้นใหญ่อยู่นะ เนี่ย สเต็กเนี่ย ชิ้นใหญ่อยู่นะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะฟังเสียงหรือยังคะ อันนี้ สเต็กทีน่านะ อันหนึ่ง สอง ว้าว รำ สเต็กนะคะ ชิ้นเบอร์เรอร์เห็นไหม ชิ้นเบอร์เรอร์ ซีลก่อนค่ะ ซีลก่อน อือหือ เห็นไหม ทีน่าหมักมาแล้วนะคะ อือหือ เป็นอะไรที่ฟินมาก เป็นอะไรที่ฟินมากเหลือเกิน The best rump steak that I had so far. The best. The best. It's gonna take a while. I'm gonna steal the other one. There you go. That is my steak. Isn't that good? Isn't that good? อ่ะดูบรรยากาศรอบๆค่ะ มีไฟด้วยนะ มีไฟด้วย ผิงไฟด้วย อืม อ่ะระหว่างรอสเต็กนะ ระหว่างรอสเต็กเราก็มาจัดการทำน้ำสลัด เดี๋ยวทำน้ำสลัดก่อน ไม่ได้ทำหรอกค่ะ ก็คือเอาที่ผสมเข้ามาแล้วนี่แหละ เอาที่ผสมมาแล้วนี่แหละ Italian dressing ใส่ผักเพิ่มขึ้นอีกเป็นนิดนึง เผื่อกินอร่อยแล้วจะได้ โอ้ bubbling bubbling my steak is bubbling. My steak is looking good.
เขย่าเขย่าเขย่า balsamic vinegar อ่ะรั่วไปได้ยังไงเนี่ย balsamic vinegar เพื่อนๆชอบไหมคะทีน่าชอบนะ balsamic vinegar เนี่ย เดี๋ยวทีน่าเขย่าเสร็จทีน่าจะเอาไว้เติมทีหลังนะ เพราะอะไร เพราะเดี๋ยวมันจะ มันจะเซ็งก่อนเนาะ คน balsamic vinegar เอาไว้ โอ้ยอย่างนี้จะต้องทำบ่อยๆ เดี๋ยวย่างปลาดีไหมวันไหนเนี่ยย่างปลาดีไหม อืมจะต้องทำครัวนอกบ้านซะละมั้งเนี่ย ทำครัวนอกบ้านดีกว่า หาตู้คอนเทนเนอร์อะไรมาเก็บครกเก็บสากไว้ดีกว่า เดี๋ยวทำตู้เดี๋ยวทำตู้เก็บครกเก็บสาก อืม อืม นี่นะคะ เสร็จครึ่งหนึ่งแล้ว มาดูสเต็กเรา สเต็กเราก็จะสุก สุกครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ เห็นไหมนี่ มันจะเป็นแวร์ไปแล้วแต่ว่า เดี๋ยวจะเราจะเอาไอ้นี่มาใส่ จะเอาเนยมาใส่ ให้มันหอมๆ เดี๋ยววันหลังจะทำ จะทำไอ้นั่น จะเอามัชรูม จะเอามัชรูมมา จะเอาเห็ดมาใส่ นี่นะคะ ขอโทษทีกล้อง ทีน่าจะต้องเอามีดมาตัดเนย ใส่เนยไปมันเขาจะได้แบบไม่แห้งเนาะ Right, this is my meat. It's now resting. It's resting. I'm gonna try to cut.
Look at that. Mmm. Look. Look. Napkin, steak knife. First of all, this is important. I got some of the sauce here. I like it hot. So this is my salad I mix. Salad mix นะคะ Mix ไปแล้ว On the plate. On my plate. Goodness, rather a lot. เยอะเกินไปไหมอะแต่ไม่เป็นไรกินได้ Coleslaw. Go in. Everything going back. And my hot stuff. This is my horseradish. I like it with my meat. Salad dressing. Italian one. Okay, and this is English mustard. Got to have English mustard. Can't go wrong with this. I'm gonna have to use this here. Big blob. My fire gone off, but I'm not I'm not cold. So before I sit down, I'm gonna have to put the wood on the fire.
To keep warm. Not very cold today. อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เบียร์ ฟินมากเลยนะวันนี้ รู้สึกอีหล่อนนี่ฟิน ฟินมากเลยนะคะ หมดหรือยังเบียร์เนี่ย หมดหรือยัง เป็นวุ้นอ่ะ เป็นวุ้นต้องออกมาให้หมดนะ เป็นวุ้นเนี่ย อืม เป็นวุ้น เป็นวุ้น โอเค It's good. Because I put in the freezer, you see. ใส่ไว้ในตู้ ตู้แช่แข็ง มันก็เลยเป็นแบบนี้ อืม มาค่ะ มากินด้วยกัน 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 นี่เห็นไหม ไฟก็ออกมาแล้ว อืม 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 มาค่ะมาพี่น้องค่ะ มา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  กินข้าวด้วยกันค่ะ rump steak ชิ้นเบ้อเร่อ เบียร์ โอ้ได้ยินบ่เนี่ยเสียงนกเสียงกา โคตรบรรยากาศเลยค่ะ อืม เห็นไหมนี่ ตัดให้ดูได้นี่ ตัดชิ้นนี้ให้ดู ชิ้นนี้จะจะแรนิดนึงนี่ จะแรนิดนึง อืม อืม อร่อย อร่อย ต้องทำอีก ต้องทำอีกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย อืม อืม ไม่มีอะไรฟินไปกว่านี้อีกแล้ว ฟินมาก ฟินเหลือเกิน บ้านนอกนะคะ เสียงนกเสียงกา English mustard. อืม อืม ผิงไฟ กระท่อมน้อยคอยรัก เบียร์ พี่น้องคะมากินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้ทีน่ากินข้าวนอกบ้านนะคะเด้อ กินข้าวนอกบ้านค่ะ ทีน่า cook steak อยู่ในเตาใหม่เด้อค่ะเด้อนั่นเตาทีน่าน่ะเห็นบ่น่ะ ได้ยินเสียงนกเสียงกาบ่คะ อันนี้ก็คือสลัดนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือสเต็กค่ะ rump นะคะ วันนี้ rump steak ค่ะ ชิ้นเบ้อเร่อค่ะ ชิ้นเบ้อเร่อ ส่วนอันนี้ ก็รู้ๆกันอยู่ เดี๋ยวขออนุญาต อร่อยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ